ထမ်ႇမသၵ တီႈမိၵတႃႇဝၼ မိၵတႃႇဝၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တေၵႂႃႇႁေႃးတြႃးၵႃႈပုၼ်ႉၼႆ ၽီၶဝ်ပုၵ်ႉၵႂႃႇပႂ်ႉဝႆႉထႃႈ ၵႂႃႇတွၼ်းဝႆႉထႃႈတၢင်းမၼ်းၸဝ်ႈ။ ထိုင်ၼႆဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၽြႃးမႃးယဝ်ႉ ပဵၼ်တီႈပုတ်ႉထၵႃႇယႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽြႃးမႃးႁေ <coughs> ဢေႃႈ ၵဝ်တေလႆႈၵႂႃႇၽူတ်ႇၽႂ်ပၼ်ၼၼ်ႉတၢင်းၼေႃႈၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်း ဢေႃႈ ဢၼ်မီးၵျေးၸူးၼိူဝ်ၵဝ်ၼႆႉ သြႃႇၵဝ် ရသေႉလူင် ဢႃႇရယၵေႃႈမီး ဢုတၵၵေႃႈမီး ၶဝ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉလူး မိူဝ်ႈၵဝ်ပဵၼ်ရႁၢၼ်း တိုၵ်ႉၶႃႈမႃးၶဝ်ႈထိူၼ်ႇၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉၶႃႈမႃးႁဵတ်းရႁၢၼ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်သွၼ်ပၼ်တြႃးၵဝ် ၽၢႆႇလေႃးၵီႇသၼ်ႇၼႆႉ เขาก็มีเจซู ก็ได้กะหาฮอตลาปันเขาในเผื่อมาวนด้วย เยซี่สองเจ้าในก็อายุเท่าเหตุตึกขาหล่อนกว่าก้อย กำพองก็ตึกขาเจ้าก็ตึกหล่อนกันเลยเดินเจ้าก็ตึกขาหล่อนกับคำว่าก้อยเนี่ย พระเป็นเจ้าว่าอโลซุ่มหลงซุ่มหลางยอ เขาซ้ำตายให้กับเป็นสังอันมี ตัวมีขันธานั่นเนาะซ้ำก็ตายเป็นอย่างซ้ำมีเจอละลายก็ซ้ำจังถ่อมในตลาอ๋อซุ่มอ กำผาป้อง84,000เหียงในเตเป็นอยู่ซึ่งนั้นก็พระเป็นเจ้าเตเป็นกว่าไหลสู่ไหลเจ้าก็ ซ้ำ หลอดไหลหมอกม้วนป้นหลอดไหลในพระเป็นเจ้านั่น มันกับเข้าบ้านนั่นแหละในเข้าบ้านเนเฮงกัดเป็ดปึง เข้าบ้านนั่นแหละก็ มันมีหูตาเตถ่อมตะลามีตาตาเตหันในพระว่านั้นก็เป็นใจอ่อนเฉพาะใจอ่อนอะไรก็นิ่มจึงให้ก็เป็นไปเช่นนั้นก็พระเป็นเจ้าว่าซุ้มยาว พระเป็นเจ้าได้เป็นมาแทงไหลสู่ไหลป้าก็มันก็ช็อตเขาไหล สู่ก็เฮาหาก็ พระเป็นเจ้าเป็นพระมานำมุตันนาย ย้อนเปิดสังเฮาซ้ำป้ากว่านั้นนั่นเสียอีดป้ากว่าไหนย้อนเปิดสังไหนย้อนเปิดเฮาก็ฮอดไว้ตีเฮงกัดเป็ดเปิง ฮอดไว้ตีอะไรก็ ลายสัตปิตตาอาสิญญาอารูปาโกนตันวะไกยันเวงนาโกนมิกษาเฮงกัดตาเป็ดอันวะ เฮาสั่งก็เป็นนักเฮงกัดเป็ดเปิงในกระตุกงะลายเลสังก็เป็นสัตว์เลสังก็เป็นปิตตาเลสังน่ะลายสัตว์ปิตตาอาสิญญาก็เป็นสังอันมีใจหลายหลายมีตั้งหูตั้งตองสนั้นเลสังว่าลายสัตว์ปิตตาอาสิญญา อารูปะก็เป็นสังอารูปะอันมีหังเนาะอาสิญญาในสำเป็นอันมีตัวละลายมีใจวันนั้นปานะเฮงกัดแปดเปิงอ่ะไรสัตว์ปิตาอาสิญญาอารูปะโกนตัน สำเป็นก้นตันในก้น ปักล้อนั่นสิสันดาปุโกในก้นอื้ออ้าอื้ออีดงเจ้านั่นในโหกอมหูหางกอมหูหูเติมหูเนื้อนั่นสำเป็นก้นเป็นนั่นก้นสิสันตะ ไรสัตว์ปิตาอาสิญญาอารูปะโกนตันไกยันเว้งหนะ นี่สมัญญาที่ปิสันตริตไกเว้งก็เป็นก้นปีกเถินหางเคิมจำไรพระตราสังขะเมียวนั่นก็จางไรวะนะอาสิญญา อารูปะโกนตันเนาะ กายันเว้งหนะก้นมิกษะ สมาเป็นเอาไว้อายุพิษ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิพระเป็นเจ้าฮอก็ถ่อมใครเอานั่นเปิ้นซ้ำกับพิษไว้จังไหนในก็มันฮอดไหลว่าไร้สัตว์ปิตาอาสิญญาอารูปาก้นตันไกยันเวงน่ะก้นวิกษาเฮงกัตตาแปดอันในนั่นมันเป็นเฮงกัตแปดเปิง เฮาในก็ฮอดแผ่วไว้อยู่ซื่อในแหละ เฮาจังว่า ญาตลาพระเป็นเจ้าเลยออกมนปนลอดพระเป็นเจ้าเขา ฮอเอาเวเนียสัตวะชดเอากว่าในน้ำเตะ บางปอกบางเลยก็ ญาพระสีตามหูจักก็มีเพราะว่าเขาก็โตเหมือนนั่นเนาะ ญาพระอยู่ก็หูจักเจสุพระหูจักตลาพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าได้ว่าไว้จึงโยธรรมปัสสติโสมัมปัสสติก็อันหันตลานั่น เกาพระเป็นเจ้าหันเกาพระยาวไหนหันตัวพระเป็นเจ้าสีตาก็ ไปหันพระเป็นเจ้าเต้ๆว่ะ เอามาด้วยเลยในโลกาเนี่ย พวกโก อันหันพระเป็นเจ้าเนี่ย มีสั่งลงอุปกะ ตะกตอนว่าอุปกะตะกตอน ว่าเฮก็จือมัน อุปกะตะกตอนเนี่ยพระเป็นเจ้าลูกที่พุทธกายเฮกว่าโยคิงที่ก็ฮอตลาบันอ๋อตะปีก็อันมาเฮ็ดเววิสาก็เป็นสาวกีหาเจ้านั้นซุมก้อนดิ่งยาเขานั้นเขาก็มีเจซูเนก็ก็ได้ก็เมื่อฮอตลาบันเขากว่าเนี่ย มันจะมาเขียนเจ้ามาด้วยติเลยหรือกะฮอตลาบันติมินกะฮือ อ๋อก็หลงยาสาวกะก็ก้อนึงก็หลงยาอุปการะกตอน พระเป็นเจ้ามินอะไรก็มินพระเป็นเจ้าไป ตีนกว่าข้าวตั้งแต่มีกาในหมอกซองปากลักอ่ะ ลูกที่พุทธกายาในกว่าที่ มีกตาวันที่ปาราณสีในข้าวตั้งมีหมอกสองปากลักก็บ่ลักป้องเดียวแตกด้วยเนาะ พระเป็นเจ้าคำไป กว่า สมัญญาอุปการในจอมตัง อุปการในให้ทบพลาเนี่ยมันทบอ่ะจองทบอ่ะมันทบ ทบเห็นมันก็มาหลอมตัวอ๋อเจ้ายาหนอนป้าเนี่ยจึงไปสับไป ไปห่างลี เหมือนเปิ้น เนื้อหนังมันก็ขาวลีเนื้อหนังมันก็ห่างลีขาวบนเหลืองเหมือนคำลงไว้ ไปมาสับไปก็ถาม เจ้าเฮ็ดยาหันในยังอันเผยเฮ็ดยาหันเตกว่าเลยเนาะเป็นตะเป้เผยถามพระเป็นเจ้า พระเป็นเจ้าว่าอ๋อ เกาเนี่ยมันชื่อตะเป้เผยก็เป็นอนันตสีนะ เป็นหยังก็ อนันตสีนะเนี่ยมันบอกว่าเกาเป็นพระในว่าพระเป็นเจ้าว่า พ้องเมื่อนั้น เสียใต้ที่ลงหกก้อนเนี่ย เนาะอศิลาตะกตอนเขาจะเนี่ยเขาก็สมว่า มัคคลิก็สันลาเขาจะเขาก็สมว่าเขาเป็นพระลาในลือเขาเงาในลือหง อันฮิกจือว่าคำว่าเป็นพระลาในมือพ้องป่านนั้นมิสิมาเนี่ย มีเสียลงหกเกาะ เสียลงไหนก็ เขาก็ว่าเขาเป็นพระลาสเป็นอายุก้นเยอะก้นเท่าก้นเก๋ลงร้อนๆสเป็นพุ่ง มันมีอูพึ่งมีปริษัทน้ำนั่นก่อน ก็ไม่เผื่อพระเป็นเจ้าว่าก็เป็นอนันตสีนา ไหนอุปการะก็ตอนในตัวมันพุทธ